เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมนะ ทั้งที่เราก็คุมอาหารออกกำลังกายอย่างหนักเลย แต่พุงเจ้ากรรมเนี่ยกลับไม่ยอมยุบลงสักที เรื่องนี้เนี่ยอาจจะไม่ใช่ว่าพยายามไม่พอนะครับ แต่อาจจะเป็นเพราะว่าเรากำลังสู้กับศัตรูผิดตัวมาตลอดเลยก็ได้
ใช่เลยครับ ปัญหาจริงๆอ่ะมันอาจจะไม่ได้อยู่ที่เรื่องแคลอรี่ที่เราท่องกันมาตลอด แต่มันคือการที่เราสู้กับไขมันผิดประเภทมาโดยตลอดต่างหาก
คือไอ้ไขมันที่เราหยิบที่เราบีบได้ตามแขนตามขาหรือพุงนิ่มๆของเราเนี่ยนะฮะ อันนั้นเขาเรียกไขมันใต้ผิวหนัง ก็ไม่ได้อันตรายอะไรมากมายขนาดนั้น แต่ศัตรูตัวจริงของเราเลยคือไขมันในช่องท้องครับ ไอ้ตัวนี้แหละมันจะแข็งแข็งๆซ่อนอยู่ลึกๆเลย แล้วก็ไปเกาะอยู่รอบอวัยวะสำคัญของเรา ซึ่งบอกเลยว่าอันตรายกว่ากันเยอะมาก
เอาละครับ งั้นใน part นี้เราจะมาเจาะลึกไปพร้อมๆกันเลยนะฮะ เริ่มตั้งแต่ทำความรู้จักศัตรูตัวจริงของเราก่อน แล้วไปดูอันตรายที่ซ่อนอยู่ของมัน ไปจนถึงต้นตอของปัญหาที่เรียกว่าสนิมของร่างกาย และที่สำคัญที่สุดเลย เราจะมี สาม สัญญาณ เป็นวิธีจากญี่ปุ่นเลยนะฮะ ที่จะเป็นอาวุธให้เราจัดการกับไขมันตัวร้ายนี้ได้ โอเค มาเริ่มกันที่เรื่องแรกกันเลยดีกว่า เรามาทำความรู้จักเจ้าศัตรูตัวจริงของเราให้ดีขึ้นอีกนิดนึง จะได้รู้กันไปเลยว่าทำไมทำไมมันถึงอันตรายขนาดนั้น
เจ้าไขมันในช่องท้องหรือที่เขาเรียกกันว่า Visceral Fat เนี่ยนะฮะ มันไม่ใช่แค่ก้อนไขมันทื่อๆธรรมดานะครับ แต่มันเป็นเหมือนเออเนื้อเยื่อที่มีชีวิตเลย มัน active มากๆ แล้วก็ซ่อนตัวอยู่ลึกๆในท้องเรา คอยห่อหุ้มอวัยวะสำคัญสำคัญอย่างตับ ตับอ่อนของเราเอาไว้
แล้วความน่ากลัวของมันก็คือ มันไม่ได้อยู่นิ่ง ๆ เฉย ๆ เลยครับ มันทำตัวเหมือนเป็นต่อมฮอร์โมนเถื่อนนะครับ ที่แบบคอยปล่อยสารอักเสบออกมาไม่หยุดเลยตลอดเวลา ผลก็คือระบบฮอร์โมนในร่างกายเราก็รวนไปหมด แล้วก็นำไปสู่การอักเสบเรื้อรังในที่สุด
แล้วผลที่ตามมาก็น่ากลัวเลยครับ เพราะมันคือความเสี่ยงต่อโรคร้ายแรงต่างๆ ที่เพิ่มขึ้นแบบมหาศาลเลย ไม่ว่าจะเป็นโรคหัวใจ เบาหวานชนิดที่ สอง ภาวะดื้อต่ออินซูลิน หรือปัญหาเกี่ยวกับหลอดเลือดต่างๆ มากันครบเลยครับ
ทีนี้คำถามก็คือ แล้วอะไรล่ะ ที่ทำให้เจ้าไขมันอันตรายตัวนี้มันโตขึ้นมาได้คำตอบมันซ่อนอยู่ในแนวคิดที่เรียกว่าสนิมของร่างกายครับ ไอ้เจ้าสนิมของร่างกายที่ว่าเนี่ย ถ้าเรียกชื่อทางวิทยาศาสตร์เท่ๆหน่อย เขาก็จะเรียกว่า oxidative stress หรือภาวะเครียดออกซิเดชันพูดง่ายๆก็คือ มันเป็นภาวะที่ร่างกายเรา มีสารที่ชื่อว่าอนุมูลอิสระมากเกินไป จนมันเริ่มไปทำลายเซลล์ดีๆของเรา ลองนึกภาพเหมือนสนิมเลยครับ ที่มันค่อยๆ กัดกินเครื่องยนต์ข้างในตัวเราไปเรื่อยๆ
ภาพนี้จะทำให้เห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยครับ คือพอร่างกายเราไปเจอตัวกระตุ้น อย่างเช่นความเครียด น้ำตาล ไขมันเร็วๆปุ๊บ มันก็จะไปเพิ่มเจ้าอนุมูลอิสระ ทีนี้เซลล์ก็เริ่มเสียหาย เริ่มอักเสบ และนี่แหละครับ คือสภาวะแวดล้อมชั้นยอด ที่ทำให้ไขมันในช่องท้องเนี่ยมันรักเลย มันเติบโตได้ดีมากๆ พอเรารู้สาเหตุแล้ว ทีนี้ก็มาถึงทางแก้กันบ้างครับ มาดูกันที่สัญญาณชีวภาพข้อแรกเลย ที่จะช่วยเราสู้กับสนิมของร่างกายได้ นั่นก็คือการกินตามสีครับ กุญแจสำคัญของเรื่องนี้อยู่ที่สารตัวหนึ่งที่ชื่อว่าแคโรทีนอยด์ครับ มันก็คือเม็ดสีตามธรรมชาติเลย ที่อยู่ในผักผลไม้ที่มีสีแดง สีส้ม และก็สีเขียวเข้มๆ ซึ่งหน้าที่ของมันก็คือเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่แบบทรงพลังมาก ช่วยปกป้องเซลล์ของเรา แล้วก็สู้กับไอภาวะ oxidative stress ได้โดยตรงเลย
โอ้โห ภาพนี้ชัดเจนมากเลยใช่ไหมครับ ลองดูฝั่งซ้ายนะฮะ อาหารที่เลี่ยงไขมันมีแต่สีขาวๆ สีจืดๆ ทั้งนั้นเลย ขาวๆ พาสต้า ขนมปัง พวกนี้แหละครับตัวดีเลย ในขณะที่ฝั่งขวา อาหารที่ช่วยสู้กับไขมัน ดูสิครับ สีสันสดใสมาก แครอทพริกหยวก ผักโขม มันเทศ คนละเรื่องกันเลย
เอาละครับ ไปต่อกันเลยที่สัญญาณที่ สอง คราวนี้ไม่ได้อยู่ในจานแล้วนะฮะ แต่อยู่ในแก้ว สิ่งที่เราดื่มกันทุกวันนี่แหละ และเครื่องดื่มที่ว่านั้นก็คือ ชาเขียวนั่นเองครับ แต่เดี๋ยวก่อน ไม่ใช่ชาเขียวอะไรก็ได้นะ เพราะพลังที่แท้จริงของมันเนี่ย มาจากสารสำคัญตัวหนึ่งที่ชื่อว่า EGCG ครับ กลไกของมันนี่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะฮะ ถ้าให้เปรียบเทียบง่ายๆ แคเฟอีนที่อยู่ในชาเขียวเนี่ย มันจะทำหน้าที่เหมือนสตาร์ทเครื่องยนต์ของเรา คือไปกระตุ้นการเผาผลาญในทำงาน ส่วนเจ้า EGCG จะทำหน้าที่เหมือนปล่อยเชื้อเพลิงออกมา คือมันไปช่วยให้ร่างกายเราเนี่ยดึงไขมันที่เก็บสะสมไว้ออกมาใช้ แถมยังช่วยบล็อกไม่ให้ร่างกายดูดซึมไขมันใหม่ๆเข้าไปด้วย ทำงานเป็นทีมเวิร์กเลย เพราะฉะนั้นถ้าอยากได้ผลแบบเต็มๆเลยนะฮะ ก็ควรจะเลือกชาเขียวที่มาจากใบชาทั้งใบ อย่างเช่น มัทฉะหรือเซนฉะ และที่สำคัญมากๆเลยคือ ต้องหลีกเลี่ยงไอ้ชาเขียวแบบขวดๆที่ใส่น้ำตาลมาเพียบๆ เพราะนั่นน่ะไม่ช่วยอะไรเลย แถมยังจะไปเพิ่มภาระให้ตับ แล้วก็กระตุ้นให้สะสมไขมันมากกว่าเดิมอีก และแล้วเราก็มาถึงสัญญาณข้อสุดท้ายกันแล้วครับ ซึ่งข้อนี้เนี่ยบอกเลยว่าเป็นสัญญาณที่ทรงพลังที่สุดในการจัดการกับไขมันในช่องท้องแบบตรงๆเลย นั่นก็คือการเคลื่อนไหวที่พอดีครับ
ดูผลการศึกษานี้สิครับ น่าทึ่งมาก ๆ เลยนะ คือเขาให้กลุ่มตัวอย่างออกกำลังกายในระดับปานกลางต่อเนื่องกัน สอง เดือน แล้วดูผลสิครับ แท่งแรก น้ำหนักตัวบนตาชั่งแทบไม่เปลี่ยนเลย แต่ดูแท่งที่ สอง สิครับ ไขมันในช่องท้อง ลดลงไปเกือบครึ่งหนึ่ง เกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ นี่แหละครับคือข้อพิสูจน์ชั้นดีเลยว่า ตัวเลขบนตาชั่งเนี่ยมันไม่ได้บอกเราทุกอย่างจริง ๆ แล้วคำถามคือ ไอระดับพอดีที่ว่าเนี่ยมันอยู่ตรงไหนล่ะ จะรู้ได้ยังไงคำตอบง่ายมาก ๆ เลยครับ เราใช้สิ่งที่เรียกว่า talk test หรือการทดสอบด้วยการพูดคุยนี่แหละ
ความหนักที่เหมาะสมที่สุดก็คือ จุดที่เรายังพอพูดเป็นประโยคได้อยู่นะ แต่เริ่มรู้สึกหอบนิดๆ แล้วก็ไม่สามารถร้องเพลงออกมาได้แบบสบายๆแล้ว นั่นแหละครับ โซนเผาผลาญไขมันชั้นดีเลย เพราะฉะนั้นสรุปหัวใจสำคัญทั้งหมดก็คือ สาม สัญญาณชีวภาพนี้เลยครับ ง่ายๆเลย หนึ่ง. กินตามสีเพื่อไปลดการอักเสบในร่างกาย สอง. ดื่มให้ถูกชนิดเพื่อปลดล็อกการใช้ไขมันเก่า และ สาม. เคลื่อนไหวให้พอดีเพื่อเผาผลาญไขมันในช่องท้องโดยตรง และประเด็นที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ ร่างกายของเราเนี่ยจริง ๆ แล้วมีความสามารถที่น่าทึ่งมากๆ ในการฟื้นฟูตัวเองนะครับ มันแค่ต้องการสัญญาณที่ถูกต้องจากเราเท่านั้นเอง มันไม่ใช่การบังคับ ไม่ใช่การอดอาหารอย่างทรมานเลย ทั้งหมดที่ได้เรียนรู้กันไปในวันนี้ อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ ที่เปลี่ยนวิธีที่ร่างกายของเราเผาผลาญไขมันไปตลอดชีวิตเลยก็ได้นะครับ คำถามสุดท้ายที่อยากจะฝากไว้ให้ลองคิดกันก็คือ แล้วเราจะเริ่มส่งสัญญาณที่ถูกต้องให้กับร่างกายของตัวเองได้อย่างไร